ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับผมต้นเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงคาถามหาเสน่ห์มหานิยม อีกหนึ่งบทนะครับที่ผมใช้ในตอนเรียนมหาลัยนะครับ บทนี้ใช้ได้ผลเช่นเดียวกันนะครับ เป็นบทที่มีความแรงค่อนข้างสูงนะครับนำไปใช้นี่ถือว่าสุดยอดนะครับ มาลองฟังตัวคาถากันเลยครับ โอมสิทธิฟ้าฟื้นจำเริญสี สีกูงามคือฟ้า หน้ากูงามคือพระแมน แขนกูงามคือพระนารายณ์ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์ สาวในเมืองสวรรค์มิเห็นหน้ากูอยู่บ่มิได้ นะมะพะทะ กูจะลำลึกถึงต้นไม้ก็ให้งวยงง นะมะพะทะ กูจะลำลึกถึงพญาหงส์ก็ลืมถ้ำนะมะพะทะ กูจะลำลึกถึงพญาปาในน้ำก็มาลืมแม่พระคงคานะมะพะทะ กูจะลำลึกถึงเท้าพญาก็มาลืมแท่นที่นอนนะมะพะทะ กูจะลำลึกถึงแม่ไก่อ่อนก็มาละลูกแล่นตามนะมะพะทะ กูจะลำลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่นะมะพะทะ กูจะลำลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงไหลนะมะพะทะ กูจะลำลึกถึงเจ้าไทยก็มาลืมสวดมนต์นะมะพะทะ กูจะลำลึกถึงฝูงชนทั้งหลายก็มารักกูทุกทั่วหน้านะมะพะทะ กูจะลำลึกถึงทุกชั้นฟ้า แลเทวดาทุกวิมานนะมะพะทะ โอมประสิทธิสวาหะ นี่คือพระคาถาขุนแผนชมตลาด บทนี้นี่ใช้เสกแป้งผัดหน้านะครับ เสกน้ำ เสกเครื่องหอมไม่ว่าจะเป็นพวกน้ำหอมอะไรพวกนี้แป้งน้ำหอมลิปสติกอะไรพวกนี้สีผึ้งทาปาก จะเป็นเมตตามหานิยมนะครับ ได้ทั้งทางเจ้านายและทางสตรีเพศนะครับ คือคุณจะไปหาเจ้านายคุณอยากเป็นเมตตานะครับ หรือไปสมัครงานอย่างเงี้ย ก็สวดพระคาถานี้เสกลงแป้งผัดหน้านะครับ วิธีการเสกคืออะไร คือการเป่าครับ พอคุณสวดจบปุ๊บ คุณก็เป่าลงในแป้ง ลงในน้ำหรือจะลงในน้ำหอมสีผึ้งอะไรก็ได้นะครับ คุณเป่าเสร็จปั๊บคุณก็นำมาทาหน้ามาทาปาก มาอาบอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วคุณก็ลอง ไปสมัครงาน หรือคุณจะไปหาจีบสาวก็ได้นะครับ หรือจะออกไปข้างนอกไปตลาดนัด หรือจะไปโรบินสัน ไปในที่สถานที่ต่างๆที่มีคนเยอะๆนะครับซึ่งจะได้ผลดี นะครับ คลิปนี้ก็เป็นข้อมูลสาระเกี่ยวกับพระคาถานะครับ ก็พอที่จะมีความรู้นะครับ <coughs> ถ้าคุณไม่เชื่อนะครับแนะนำให้ลองใช้ดูนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะ ทำให้คุณเชื่อได้นะครับ พระคาถาถือว่าเป็น สิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ เป็นแนวทางให้คุณใช้ชีวิตได้ดีขึ้นนะครับ คุณจะนำไปใช้แล้วคุณไม่เชื่อนะครับ คือมันจะไม่ได้ผลนะครับคุณต้องมีความเชื่อมั่นสัก 50% ก่อน นะครับพอคุณนำไปใช้เฮ้ยได้ผลนี่ ทีนี้คุณจะเชื่อ 100% ก็ได้ แต่อย่าเป็นคนที่ไม่เชื่ออะไรเลยนะครับ ลองท่องดูเล่นๆ แล้วเอาไปใช้ไม่ได้ผลหรอกครับ นะฮะฝากไว้กับทุกคนนะครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาชมกันนะครับ คนใหม่ก็กดติดตามนะครับ ส่วนคนที่ชอบคลิปนี้กดไลค์นะครับกดแชร์คุณจะแชร์ให้ใครก็ได้นะครับเพื่อเป็นความรู้ต่อไปนะครับ ผมทำคลิปนี้ทำคลิปเกี่ยวกับ <coughs> พวกนี้ขึ้นมาเนี่ย เพราะผมอยากได้บุญนะครับอยากได้บุญแล้วก็ นำบุญเนี้ยมอบให้กับรักยมกุมารทองของผมนะครับก็เลยทำคลิปดีๆอย่างนี้มีสาระเพื่อเป็นความรู้นะครับแจกจ่ายให้กับ สาธุชนทั่วไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเนื้อหาเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากนะครับที่รับชมรับฟังนะครับ สวัสดีครับ